ถอยถอยนะครับ ถอยถอยโอ้มวนนะพุ่นมวนละบัดคุณครูวิรชัยบ่แม่นไปตรวจการบ่คือบ่เห็นบัด
บ่แม่นว่าหอบไปผู้เดียวเด้อ
ครับขออนุญาตแจ้งเวลาครับบั้งไฟ
โอ้โห
สี ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพพนมสร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป ท่านผู้กองครับอ่าพี่น้องไตอยู่บนคู่นี่ เอาลงในเด้อนี่
เออ ด้วยความเคารพนะครับอันอาจารย์เพิ่นบอกบอกมา
พี่ บังเกอร์นะครับ เป็นเป็นบังเด้อบ่แมันคันแท่หน้า
เออคันเพิ่นบอก
แล้ว
ฐานที่สี่ยกมือขึ้น
ถ้าถ้าไม่มั่นใจลงมาเลยนะครับ เราเป็นห่วงพวกเรา พวกเรากรรมการและช่างคือเป็นเอ่อกลุ่มเดียวกันเลยนะครับ เป็นฟันเฟืองเดียวกัน พร้อมนะครับ ทุกที่ปลอดภัย จุดบ้องไฟฐานที่สี่หมายเลขสามสี่ของคุณราตรีบอยเลยบ้องไฟแสน ค่ายสรีนภาเป็นผู้สร้างสรรค์ ทุกที่ปลอดภัยสามสองหนึ่งป้าย อ้าว ขึ้นตรงตรงๆ ทุกฐานหยุดทันที เชิญท่านพุทธิชัยอัจจักรครับ
ที่เอ้ย เบิ่งเด้อล่ะเด้ย
ครับผม
พอกับลูกก็มานั่งอยู่นี่แล้วพอตะบกไฟขึ้นไปสั่นบักใช่กับไอ้หัวหน้าใหญ่ไอ้ดวนไปคนละบอกทางคนละทาง
ฐานที่สองครับ ความพร้อม
ฐานที่สอง number สี่แปดนายสมพร ดอชอกิตติพัฒน์ทัพพิลา
ฐานที่สองเบอร์สี่สิบแปดต่อด้วยฐานที่สามที่สี่ที่ห้าเลยครับ
จะอยู่ไกล
ฐานที่สาม number หนึ่งแปดนายอัธวัฒน์ นัทโสภา ค่ายโพเงิน
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่สองนะครับ ฐานที่หนึ่ง
เส้นทาง
ตกแต่งยังไม่เรียบร้อยนะครับ
อ่าเส้นทางจากแถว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 บ้านอุดมศิลป์นะครับ แถวแถวบ้านอุดมศิลป์เด้อ ที่รอเงื่อนห้อยสิมนั่นล่ะนั่น
บนนคานี่แหละที่
ครับ ลากควันลงมาอยู่ครับลากควันลงมาอยู่
เบิ่งเด้อเบิ่งกันเด้อ
พี่น้องที่โยโซนนั่นกับเบิ้งน้ำครับ ดูด้วยดูด้วย
เออ
เป็นหมอกไฟหางหักอยากลงไว้ในเด้อ
ครับผม ความพร้อม
ครับปล่อยได้เลยครับปล่อยได้เลย
มาอยู่ที่ฐานที่สองลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่สองหมายเลข 48 ของเด็กชายกิติพัฒน์ทัพพิลา ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทอรไทยเบิกฟ้าสร้างสรรค์ 3 2 1 ไป เข้า
อันขออนุญาตท่านกะทิจักบังแล้วครับเจ้านาย
หนึ่งร้อยสามสิบสี่บ้างครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว
เออ ลาเป็ดซะแล้วว่าอ้ายอ้ายว่า
อะ
ท่านผู้กองครับ
ไม่น่าจะนะครับ
ท่านผู้กองที่เคารพอยู่ใกล้ๆท่านนี่คือมิตรผู้สาวเถอะวัน
โอ้ย
ขออนุญาตนะครับ ฐานที่สามเพื่อเช็คความพร้อมเป็นบ้องไฟของคุณอาธิวัฒน์นัสกาใช่ไหมครับ เขียนอย่างนี้นะนะครับอธิวัฒน์นัสกานะครับค่ายโพเงินนะครับเอ่อถ้าแจ้งไงก็มาแจ้งใหม่เลยนะครับ ความพร้อมฐานที่หนึ่งครับฐานที่หนึ่ง
ครับ number สองสามครับท่านอาจารย์ นายอาเขตภูวัฒพร อุบลผลนี้ผลมาตาอุบลผล
นายฮาเขตภูการ
ฐานที่หนึ่งนะครับ
ภูการครับ
ฐานที่สามยังไม่พร้อมเมื่อกี้นี้ฐานที่หนึ่งพร้อมนะครับจะจุดบ้องไฟฐานที่หนึ่งหมายเลขสองสามเป็นบ้องไฟแสนของคุณอาเขตขอโทษนะตาอ่านผิดนะครับ อาริเขตใช่ไหมอาเขต
อาเขต
ภูการ เทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์ พร้อมสามสองหนึ่งไป
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับนายเสานายเสามาหานายบุญโฮมเนี่ยเด้อนี่ มาจากศรีสะเกษคือกันเนี่ยแล้วนางไห้อยู่กองด้วยกันนี่นายเสานายเสามาหานายบุญโฮมด่วนเลยนะครับ เพื่อนกันเพื่อนกันละว่านี่ศรีสะเกษนะครับ
อ่ะต่อไปครับท่านอาจารย์ขออนุญาตนะครับ
ป้า
number หนึ่งแปด
รับทราบครับ
ฐานที่สามครับผม
เอ่อเป็นตัวหนังสือคนรุ่นใหม่ แต่ว่าผู้อ่านเป็นคนโบราณ เป็นฐานที่สามหมายเลขหนึ่งแปดเป็นบั้งไฟของคุณอธิวัฒน์นัสกา เป็นบั้งไฟแสนของค่ายโพเงินสักครู่นะครับ ผมมองไม่เห็นความปลอดภัยสักครู่นะครับหมอกควันบัง
ครับ เอ่อสักครู่ครับสักครู่
เดี๋ยวให้ค่ายบังไฟที่แบกเข้ามาบางก่อนนะครับอันนี้นี่มืดมนเลย
เอา เอาว่างไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฐานที่สองนะครับว่างไปก่อนนะครับเออ
ครับ ท่านผู้กองครับฐานที่สามเบอร์หนึ่งแปดเนี่ยไม่มีนะครับมันมันจุดไประบอก
บ่ทักจุดไปเด้อครับ อันเพิ่นเอามาอยู่นี่อ่าฐานที่สาม number หนึ่งแปดจุดไปหรือยัง
เอ้ย
ยังนะครับ
อ่าพร้อมพร้อมครับเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เอ่อถูกแล้ว ถูกแล้วลายมือคล้าย ๆกันครับ
เออเออโอเคปล่อยได้ครับ
ครับผม ครับ
ฐานที่ ฐานที่สองหาบังไฟปลอดภัยไหมฐานฐานได้นะครับ ฐานที่สี่หลบเออ
อันยกมือเนี่ยกันลายกมือนะเออนั่น
ฐานที่สามเบอร์หนึ่งแปดอธิวัฒน์นัสกาท้าพงค่ายโพเงิน รับผิดชอบเอาเดี๋ยวเดี๋ยวบังไฟฐานที่หนึ่งก็เลยสิขึ้นอยู่ นี่คือความสามารถเฉพาะตัวของช่างอำเภอพนมไพร
ช่วงที่รอขออนุญาตแจ้งเวลาครับ
ให้ล็อกนิดเดียวล็อกนิดเดียว
ฐานจุดที่ห้าหมายเลขหกของนางสาวทิพธารา จากค่ายเทพนมครับ 358 วินาที ฐานจุดที่หนึ่งหมายเลข 65 ของนายกิรายุทธนะครับ จากค่ายเทพเวลา 195 คะแนน ฐานจุดที่ 4 หมายเลข 34 ของนางราตรีไวเลอร์ จากค่ายสิรินภาครับ 130 คะแนน เชิญครับ
ครับผมฐานที่หนึ่งเดี๋ยวผมดูดึงเชือกอยู่ ถ้าวางปุ๊บผมปล่อยเลยนะครับ ฐานที่สามเบอร์หนึ่งแปดอธิวัฒน์นัสกาเพื่อแสนไทยโพเงิน ฐานที่สามสามฐานที่สี่หลบนะสามสองหนึ่งไป เริ่มทำเวลาแล้วพอเข้าเคียวเขาแล้วนะครับ ครับ
ข้อมูลฐานที่ห้าครับ
เบอร์สองศูนย์
เอ่อฐานที่ห้านะครับท่านด้วยความเคารพ number สองศูนย์ครับท่านอาจารย์
ครับผม
เอ่อเป็นเอ่อบั้งไฟเล็กน้อยได้บันดอยอพะนะปริดา บายัน ค่ายเทพพนมนะครับ
โอเค
เป็นผู้เออครับขอบคุณครับ
โอเคครับ ชัดเจน นี่แม้นี่แม้เสียไล่ๆนี่ผมเหลียวว่าเห็นเดี๋ยวนี้
อาเสียไล่ๆอันหัวหน้าเสียไล่ๆหมวกดำพะนะ
จากไล่บ่ไล่เนี่ยแมนมัดตลอด
เออ
เออ
หันหัวหน้าใหญ่อันท่านนั้นถือโทรศัพท์อยู่นั่นแหม
คนสวยๆเรียบร้อยนะครับ
อัน
ตกแต่งยังไม่เรียบร้อย
อะ
ขออนุญาตก่อนนะครับ ฐานที่หนึ่ง
ท่านอาจารย์ ขออนุญาตประตูเข้า
ครับผม
บั้งไฟเข้าไม่ได้ ท่านอาจารย์ประชาสัมพันธ์หน่อยครับ
ของเทพเวลานะครับเพิ่นมาบอกไว้แตะพุนละตะเศร้าพุ่นเขาว่าได้เลยเดี๋ยวนี้บังไฟหลายนะครับ
อ่า
เทพเวลานี่เยอะมาก
อ่า ขออนุญาตขออนุญาต
เออ
ฐานฐานที่สองหลบก่อนได้ไหมครับปล่อยฐานที่หนึ่งแล้วจะได้ขึ้นพร้อมกัน โอเคนะครับ ฐานที่สองหลบก่อนได้ไหม
ล็อกข้อละไปลูกหลานล็อกข้อละไป
เอ่อเสียสมเสียสมแหม
เอาล็อกคอแล้ว เอาหลบก่อนครับหลบรถนิดเดียวจะได้ขึ้นพร้อมกันได้หลายหลายหลายค่ายหลายหลายฐาน
ไฟล้านไฟล้าน
ไอ้เสียสมหันหน้าเข้าสู่
เอา
เจ้าเย้าหลังเข้าสู่แหม
เอาเอาครับครับเอาพูดทีละคนครับ
เออ
เข้าใจนะครับเข้าใจ
เอาเอาเอา โอเคนะครับ
กำลังขา โอเคครับ
นะครับ ให้ความสนใจมาที่ฐานจุดที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนที่ฐานจุดที่หนึ่งหมายเลข 44 ของคุณพัสวุฒิแสงแดงพร้อมครอบครัว มอบหมายให้กับทางด้านเทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์ จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่งไป
เอ่อพ่อเยฮูบ้านบัวงามเด้อพ่อเยฮูบ้านบัวงามไปหาพี่น้องในจุกอมเด้อการเด้อพ่อเยฮูบ้านบัวงามเด้อเพิ่นบ่ให้ประกาศได้นี่
ที่ ครับ
ให้อ่านซื่อๆ
ขออนุญาตท่านอาจารย์นะครับ ที่เบิงเดอร์มันไปยังสัน
ความพร้อมมาที่ฐานที่สี่นะครับ
ฐานที่สี่ number หนึ่งสาม
ครับผม
เอ่อนายชิด
ของ นิ
ชาพัฒน์
นิชาพัฒน์เจริญลำนะครับ
เจริญลำ
เข้าใจครับชัดเจน
เอ่อขันมาตั้งสี่มาตั้งแต่บุรีรัมย์หมดละ
ครับ บุรีรัมย์แน่นอน
ลูกน้อง
ฐานที่สาม.